นักมวยจากอุรุกวัยครับเอนโซวาสมาติน
Champ ฟิล์มกรองแสง Extra Cold from Thailand.
นักชกของภาคใต้ครับเด็กจากระนองครับยี่สิบห้าปีครับเจ้าแชมป์ ใส่เอาครับ ต้องระวังครับตั้งศอกซ้ายหน้า แม่กระหายเหลือเกินครับนักสู้จากอุรุกวัย
ในทีมงานของสู้ตายมวยไทยนะครับโอ้โหบวกแล้วครับแชมป์เริ่มจะบวก เริ่มจะมีหมัดขวามา เอนโซก็ออกมาชุดแล้วก็วนออกไปครับ
ถ้าเปิดเกมอย่างนี้แชมป์บอกชอบชอบครับ แชมป์ไม่ต้องไล่ เหมือนจะเหมือนจะมั่นใจตัวเองครับแชมป์ ไปเปิดหน้าท้าดวลครับแม่ปกติไม่ใช่ทรงนี้นะครับเจ้าแชมป์ โอ้โหอ้า
อ้าวไปเลยครับโอ้โห ศอกครับ
ว โดนศอกเข้าไปร่วงเลยครับ
โอ้โหจากกราฟสูงๆมานี่ตกหวบลงมาเลยครับเอนโซวาสมาติน เดินลุยอยู่ดีๆครับตอนนี้ร่วงลงไปแล้ว
กระแทกซ้ายงัดงัดซ้ายเข้าไปครับ เข้าโฟกัสพอดี
หมัดขวาครับโอ้โห
ไปอีกทีครับโอ้ยเต็มเต็มขมับครับ ไหวไหม โอ้พยายามจะฝืนขึ้นมาครับวิบวับวิบวับ แม่ชีวิตตกขีดแดงรอดไหมแม่กรรมการยังให้โอกาสครับเอายังสู้อยู่ อย่าโดนอีกนับนะครับอย่าโดนอีกนับหนึ่ง แชมป์อยากจะเช็คบิล เจ๊เจ๊เจ๊เก็บตังค์เก็บตังค์ได้ไหมเจ๊ อ่าครับยังมีส่วนอยู่ครับ ฟื้นแล้วฟื้นแล้วรอดไม่รอดยกนี้
แม่ยังสู้ครับเอนโซวาสมาตินครับโดนไปแล้วสองนับ แชมป์กดขวาโอ้ตอนนี้ครับมีเท่าไหร่ต้องสู้เอาเจอศอกครับเรียบร้อยครับ
โอ้ ย สามนับเลยครับ
โอ้ขึ้นมาก็สวนได้ดีครับแต่ว่าบทจะไปนี่แกไปง่ายจริงๆครับเอนโซวาสมาติน แหมดูครับเข้าไปไหว้หมดแล้วครับพี่เลี้ยงแพทย์สนามแล้วก็ตัวนักมวยครับ นี่ครับแหมนอนเคเลยครับสบายเลยครับเอนโซวาสมาติน
โอ้โหปกติต้อง กว่าจะเช็คบิลได้เลยแม่ ต้องออกแรงเหนื่อยหน่อยครับแต่วันนี้มาโหดมาแบบใหม่ครับแชมป์
ดูภาพช้าครับนี่ศอกครับโอ้โหงัดไปครับร่วงเลย ดูกันอีกมุมนึงครับ งัดลอดกาดนะครับ นี่เป็นนับที่สอง โดนยังไงก็ร่วงก็ลงเลยครับ ลุกขึ้นมาจากนับนี่ก็ยังแกว่งครับจากนั้นนี่แชมป์ก็ใส่ไม่เลี้ยงครับ หมัดนี้ตบเข้าไปเต็มๆจอมวันทาสิบทิศแชมป์ฟิล์มกรองแสงเอ็กซ์ตร้าโคครับน็อกเอนโซวาสมาตินจากอุรุกวัยในยกแรก